เป็นคนเพชรบูรณ์บ้างคะยกมือเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นจริงๆนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูนิชาค่ะออนอินกาหลงนะคะปัจจุบันรับราชการครูค่ะเวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีแรกและจะเป็นเวทีสุดท้าย นะคะสำหรับครูนิชา ตลอดระยะเวลาทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีค่ะทุกคน เป็นคนที่มีเครดิตเยอะมาก <laughs> เยอะมากค่ะ สิบเอ็ดใบ สิบเอ็ดใบค่ะทุกคน หลายๆคนอาจจะจำวันหนึ่งเดินก้าวเข้ามาใน selection เป้าหมายคืออยากปลดหนี้บัตรเครดิต เพราะมันไม่รู้จะปลดยังไงแล้ว เราไม่อยากเป็นหนี้ ชีวิตข้าราชการกู้ต้องยอมรับนะคะใครเป็นข้าราชการตรงนี้ปกติเมื่อก่อนไม่เคยกล้าที่จะพูดว่าเรากู้เงิน แต่เราต้องกู้เนาะ คือวันนี้แบบ มันปลดได้แล้วอะทุกคน นะคะ
ว้าวปลดหนี้
มันไม่ได้แค่ เราปลดบัตร แต่สิ่งที่คุณที่ทำอยู่ตอนนี้คือ เราให้ใจกับสายงานทุกคน และจะ นำพาทุกคนในสายงานนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ปลาแม่วลัยพรนะคะทุกๆคนที่มาวันนี้เกือบสองร้อยกว่าชีวิตใช่ไหมคะแม่ ท่านไปด้วยกันวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ซี อี โอ ซี เอ็ม โอ นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จะตอกตอกเสาเข็มที่นี่นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ